เป็นแก้วมังกรครับ ระยะเริ่มต้น เริ่มต้นจากการ จากปีนี้ครับ ปีนี้เราก็ช่วงฝนตกมาเราก็ค่อยๆเข้า เพิ่งเข้ามาดูแลในสวน ตัดหญ้าแล้วก็แต่งตรงตีนตรงขอบ กิ่งใดมันบ่สมบูรณ์เราก็เอาออก มันเริ่มสิเป็นดอกเลยครับ เริ่มสิเป็นดอกก็เริ่มออก บางบางบางสวนน่ะ บางสวนนะครับ เห็นว่ากิ่งบางสวนที่เขามีมีไอ้ไอ้ระบบน้ำเขาก็ได้หมากแล้วเด้ครับ แต่มันก็มันคุ้มเด้ครับ มันคุ้ม แต่ว่าการดูแลมันหั้งอย่างนั้นเนี่ยของผมผมบ่ค่อยพ่นยาหรอกครับ ผมใส่ระบบให้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติ ผมสิมักใส่น้ำหมักหด เดือนแรกอะ เดือนละเที่ยแล้วก็ลดลงลดลงจนมันชินจนมันถ้าถ้าถ้าเราบ่ใส่เลยแล้วมามาใส่มันบ่คือพวกไอ้สารเคมีเด้ครับ พวกน้ำหมักน้ำหยังเนี่ยถ้าใส่ถ้าเราบ่ใส่เลยแล้วเรามาใส่บักแก้วมันสิลายมันสิบ่งามมันสิบ่สวยคนก็เลยว่ามันบ่ได้มันบ่ได้ผลมันบ่ได้ผล ที่มันบ่ได้ผลเพราะว่าเขาบ่ใส่แต่แรกครับเราต้องเริ่มใส่แต่แรกให้ลำต้นมันแข็งบ่แม่นว่าตอนสิเอาผลผลิต มันบ่แม่นพวกสารเคมีครับ สารเคมีฉีดแล้วมันเขียวงามอยู่สิบห้ามื้อมันก็เบิดฤทธิ์แต่เนี่ยมันงามตลอดครับงามตลอด